ลีเดียยันไม่ทราบพลอยโพสต์โยงปมดราม่าอยากรู้ต้องถามเอง mayahotnewsupdate เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนระอุที่หลายคนจับตานะคะ หลังคลอดีนอทิตยาค่ะ อดีตสาวคนรู้ใจของพลอยเฌอมาลย์นะคะ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการหนึ่งค่ะ โดยพูดถึงเรื่องราวความรักครั้งเก่าที่ต้องพักฮิวใจนานถึง 2 เดือนเลย และบอกว่าสิ่งที่รับไม่ได้คือการนอกใจ งานนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตเนี่ยโยงไปที่นางเอกสาวสวยพลอยเฌอมาลย์ค่ะ เนื่องจากเจ้าตัวเพิ่งเปิดตัวรักใหม่กับนักร้องโต้งทูพีต่อมาทางด้านพลอยเฌอมาลย์นะคะ ได้โพสต์ลอยๆใน IG Story ค่ะว่าได้เห็นและรับรู้แล้วฟังจากทางพี่พลอยนะคะ
เรา
เร็วๆนี้จะได้ออกมาพูดบ้างละ พร้อมกับ #NotCool ค่ะ ล่าสุดได้มีโอกาสเจอลีเดียศรัณรัชย์คนสนิทพลอยเฌอมาลย์เลยไม่พลาดจอไมค์ไถ่ถามค่ะ
น้อง
โดยสาวลีเดียของเรานะคะ บอกว่าความรักพลอยก็ยังหวานแหววเหมือนเดิมค่ะ ตนก็มีแซวตลอดเวลาค่ะ เขาก็ตัวติดกัน ส่วนตัวก็มีคุยกันปกติ ส่วนทางด้านพลอยโพสต์ออกมาพูดเร็วๆนี้ โดนโยงปมรักเก่าคลอดีน อันนี้ตนไม่ทราบ ต้องถามอีกฝ่ายเองค่ะเผยอีกว่าความรักครั้งเก่าที่จบกันมาก็ดีค่ะ
ต้น
มองว่าอาจเป็นการโยงข่าวมากกว่า แต่ถ้าอยากรู้ต้องถามเขาเอง เพราะตนไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ค่ะ ส่วนคลอดีนไม่ move on ความรัก
เรื่อง
อันนี้ตนตอบว่าตนไม่ทราบเลยจริงๆค่ะ
เราแซวเขาบ่อยไหมครับพี่
แซวก็แซวอยู่เรื่อยๆว่า in love ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้เขาก็ happy ดีค่ะ
แล้วเขาอาการ
ก็ตัวติดกันตลอดเลยค่ะ
คนก็จะแบบเฮ้ยพี่พลอยจะพูดเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่เดียพอจะทราบไหม
คงต้องถามพี่พลอยแล้วล่ะ
อ่าฮะ
ใช่คงต้องถามพี่พลอย
เห็นคนก็ไปยก
ได้คิดว่าความรักเก่าเขาที่เขาจบกันมาก็ดีนะ ไม่ได้แบบมีอะไรเดี๋ยวว่าไม่อาจจะเป็นการแบบโยงข่าวไปมาอะไรคือเดียรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรใช่ แต่ว่าถ้าจะสัมภาษณ์อะไรเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้คุยกับพี่พลอยเรื่องนั้นนะจะต้องถามเขาใช่แต่เท่าที่รู้ก็ทุกอย่างก็แบบโอเค
อ่า
ใช่ กับน้องคอดินก็โอเคค่ะ จบดีนะคะเท่าที่รู้มาคือจบดีไม่ได้มีแบบอะไร
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้ต้องคุยกับคอดีน แต่คอดีนก็ไม่ค่อยออกสื่อ แต่ก็เท่าที่คุยกับน้องเขาก็โอเคนะ แต่ว่าในเรื่องของหัวใจนี่อาจจะไม่ได้ถามลึก
อ่า แต่ก็น่าจะดีนใช่ไหมเออ
เท่าที่ได้เห็นเขา อ๋อรายการไม่คือเท่าที่ได้รู้คือเขาอยู่ที่ภูเก็ตอยู่แล้ว เพราะว่าเขาดีเจอยู่ที่นั่นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในเรื่องของพักเข้าธรรมะอะไรอันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่าที่คนเลยโยงไปว่าเดี๋ยวอาพลอยอาจจะเอามาพูดพลอยอาจจะมาพูดอีกครั้งในเรื่องนี้
ก็ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นได้หรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่เดียรู้ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรนะ เพราะว่าที่รู้มาก็โอเคนะคะเท่าที่เดียคุยกับทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ เดียก็ อยู่กับพี่พลอยมานาน แล้วก็แบบรู้จักเขามานานอยู่แล้ว ก็อยากเห็นพี่เรามีความสุขสมหวังในเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยก็พร้อมที่จะอยู่ข้างเขาไม่ว่าอะไรจะดีไม่ดีอะไรยังไง ก็เราก็มีหน้าที่แบบอยู่ข้างๆ